นี่คือช่องทิงมอเตอร์แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์ทหารและเทคโนโลยีกองทัพยุคใหม่ ที่นำเสนอการอัปเดตล่าสุดจากทั่วโลก และครั้งนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกอาวุธใหม่ของไทยที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก กับการเผยโฉมระบบจรวดรุ่นใหม่ D หนึ่ง หนึ่ง เอ ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์การรบสมัยใหม่ของไทย จรวดที่มีชื่อเสียงด้านความแม่นยำ ความไกลและความทันสมัยจนกลายเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของยุทโธปกรณ์ไทยในยุคใหม่ D หนึ่ง หนึ่ง เอ ถือเป็นจรวดทางยุทธวิธีรุ่นล่าสุด ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนทางไฟการสกัดกั้นเป้าหมายหรือการป้องกันพื้นที่สำคัญความโดดเด่นของรุ่นนี้คือความไกลสูงสุดประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะที่ตอบโจทย์ภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ได้ดีเยี่ยมสำหรับกองทัพไทยแล้วระบบจรวดเช่นนี้ถือเป็นการเสริมศักยภาพในการปฏิบัติการที่ครอบคลุมขึ้น โดยเฉพาะในยุคที่การต่อสู้ต้องอาศัยความเร็ว ความแม่นยำและความพร้อมของข้อมูล เมื่อมองจากโครงสร้างภายนอก D หนึ่ง หนึ่ง เอ มีดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยความเพรียวบางและรูปทรงแบบอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยลดแรงเสียดทานทำให้สามารถทะยานขึ้นด้วยความเร็วสูงและมีเสถียรภาพมากขึ้นในระหว่างการบิน ตัวโครงสร้างใช้วัสดุน้ำหนักเบาที่มีความแข็งแรงสูง ลดภาระของแท่นยิงและอุปกรณ์สนับสนุน และยังทำให้ระบบสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างคล่องตัวในทุกภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ราบภูเขาหรือสภาพแวดล้อมที่ทุรกันดาร หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ D หนึ่ง หนึ่ง เอ คือระบบควบคุมการยิงที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด การผสมผสานซอฟต์แวร์นำทางรุ่นล่าสุดเข้ากับเซ็นเซอร์ตรวจจับความแม่นยำสูง ทำให้จรวดสามารถติดตามตำแหน่งและเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนำร่องที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลช่วยลดข้อผิดพลาดในการยิงและเพิ่มโอกาสการโจมตีสำเร็จแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูงหรือมีสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ นอกจากนี้การประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ยังช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์การยิงได้อย่างแม่นยำก่อนการปล่อยจรวด ตัวจรวดยังมาพร้อมระบบรักษาเสถียรภาพการบินกลางอากาศที่ช่วยให้จรวดสามารถคงเส้นทางได้แม้ในระยะไกลและภายใต้แรงลมแรง การใช้เทคโนโลยีปรับทิศทางการบินช่วยลดการส่าย ลดการหลุดเป้าและเพิ่มความคงตัวในการพุ่งเข้าหาเป้าหมายทำให้การโจมตีมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระบบนี้ยังรองรับรูปแบบการยิงหลายแบบทั้งยิงเดี่ยวยิงชุดและยิงสนับสนุนพื้นที่เพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์รบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สำหรับระบบปล่อยจรวดหรือแท่นยิงของ D หนึ่ง หนึ่ง เอ มีการพัฒนาระบบไฮดรอลิกและระบบควบคุมมุมยิงใหม่ ทำให้สามารถตั้งตำแหน่งได้รวดเร็วขึ้นภายในเวลาไม่กี่วินาที เพิ่มความพร้อมในการตอบสนองสถานการณ์ฉุกเฉิน และลดเวลาในการเตรียมการยิงนอกจากนี้ระบบยังถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับยานพาหนะล้อยางหรือสายพานได้หลากหลายรุ่น ทำให้จุดเด่นของ D หนึ่ง หนึ่ง เอ คือความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ ในด้านความแม่นยำ D หนึ่ง หนึ่ง เอ ถูกออกแบบมาให้มีรัศมีการคลาดเคลื่อนต่ำมาก โดยระบบนำร่องใช้ข้อมูลแบบดิจิทัลทั้งแบบอัตโนมัติและกึ่งควบคุม เสริมด้วยระบบติดตามข้อมูลจากสถานีภาคพื้นเพื่อเพิ่มความเสถียรของทิศทางการบิน จุดเด่นนี้ทำให้จรวดเหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุด เช่นโครงสร้างทางยุทธศาสตร์ฐานปฏิบัติการหรือยานพาหนะขนาดใหญ่ของฝ่ายตรงข้าม การรวมพลังระหว่างความไกลและความแม่นยำทำให้ D หนึ่ง หนึ่ง เอ กลายเป็นหนึ่งในระบบที่มีคุณค่ามากสำหรับการปฏิบัติการของกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน อีกหนึ่งสิ่งที่ถูกพูดถึงคือความสามารถในการทำงานในสภาพอากาศที่หลากหลาย ทั้งกลางวันกลางคืนฝนตกหมอกหนาหรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง วัสดุที่เคลือบกันความร้อนและระบบป้องกันน้ำเข้าทำให้จรวดยังคงทำงานได้ดีในสถานการณ์จริง ระบบป้องกันแรงสั่นสะเทือนก่อนการยิงลดความเสียหาย